น้ำเป็นส่วนประกอบที่มากที่สุดในร่างกายของมนุษย์เรา ซึ่งมีส่วนประกอบถึง 70% ด้วยกัน ดังนั้น เราทุกคนเนี่ยควรจะต้องดื่มน้ำให้มีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการในร่างกายของเราในแต่ละวัน คนส่วนใหญ่บริโภคน้ำน้อยเกินไปทำให้เลือดหนืดทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพไม่เต็มที่ ดังนั้นขอแนะนำให้ทุกคนดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวัน โดยเราควรที่จะต้องดื่มน้ำประมาณ 35 ซีซีต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม นั่นหมายความว่าถ้าคุณหนัก 60 กิโลกรัม คุณควรต้องดื่มน้ำ 2,100 ซีซี หรือ 2.1 ลิตร ถ้าเทียบเป็นแก้วก็ประมาณ 8 แก้วต่อวัน น้ำ 1 แก้วตีว่า 250 ซีซี ดังนั้นน้ำ 1 ลิตรก็คือ 4 แก้ว น้ำ 2 ลิตรก็คือ 8 แก้ว ดังนั้นคุณต้องแบ่งช่วงเวลาในการดื่มน้ำ ตั้งแต่ตอนตื่นนอนตอนเช้า ขอให้เริ่มต้นดื่มน้ำ 2 แก้ว เพื่อทำให้มีปริมาณน้ำที่มากเพียงพอ ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของคุณทำงานได้ดีขึ้น แล้วในช่วงสายๆดื่มอีก 1 แก้ว ช่วงบ่ายอีก 1 แก้ว หรือช่วงเย็นๆ ช่วงค่ำ รวมแล้วดื่มอีก 6 แก้ว ก็จะประมาณ 8 แก้วต่อ 1 วัน เพียงแค่นี้คุณก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เพราะน้ำคือชีวิตของคุณครับ